ใครที่ชอบกินอาหารผ่านไมโครเวฟรีบฟังทางนี้ด่วนๆเลยครับผม งานวิจัยพบมาแล้วนะครับว่าการใช้ไมโครเวฟในการอุ่นอาหารหรือในการปรุงอาหารที่ใส่อยู่ในพลาสติกตระกูล Polypropylene หรือ PP อาจเสี่ยงต่อสุขภาพหากใช้ผิดวิธี แม้ว่าจะรับออกแบบมาว่าสามารถใช้ในการทำไมโครเวฟได้ สิ่งที่ต้องระวังคือความร้อนที่สูงเกินไปนั่นเอง เพราะความร้อนที่สูงเกินไปเนี่ยทำให้สารเคมีอยู่ในพลาสติกเนี่ยออกมารวมกับอาหารได้ ซึ่งสารเคมีเหล่านั้นเนี่ยก็มักจะไปรบกวนการทำงานของฮอร์โมนนะครับแล้วก็มีผลกระทบต่อสุขภาพในระยะยาวได้ อุณหภูมิที่ทำให้พลาสติก PP เริ่มปล่อยสารเคมีออกมา มันจะอยู่ที่อุณหภูมิ 100 ถึง 120 องศาเซลเซียสนะครับผม ซึ่งในการเวฟอาหารนะรู้ไหมว่าบางทีนะเวลาที่เราเวฟไฟแรงมากๆ และเวฟนานๆ บางทีความร้อนมันขึ้นไปถึง 150 ถึง 200 องศาได้เลยนะครับ เพราะฉะนั้นมีโอกาสสูงมากนะที่ว่าพลาสติกจะปล่อยสารเคมีออกมาอยู่ในอาหาร ความเสี่ยงอีกอย่างหนึ่งก็คือบางครั้งเครื่องไมโครเวฟที่เราใช้เนี่ยคุณภาพมันอาจจะเริ่มเสื่อมตามเวลา ความร้อนจากเครื่องไมโครเวฟที่ปล่อยมาในอาหารมันอาจจะไม่เสถียรทำให้อาหารเนี่ยร้อนมากเกินนะครับผม ซึ่งเราก็จะเห็นอยู่บ่อยๆนะว่าบางทีเนี่ยร้อนจนพลาสติกละลายได้เลยก็ยังมี เพราะฉะนั้นน่ะถ้าพลาสติกถึงกับขั้นละลายแน่นอนว่าสารเคมีมันไหลออกมากับอาหารแน่นอน แต่ในชีวิตประจำวันส่วนใหญ่ก็น้อยนะที่เราจะเจอเคสแบบนั้นนะครับ แต่ว่าก็ต้องระวังไว้นะครับอย่าไว้ใจนะครับ การเข้าร้านสะดวกซื้อเนี่ยให้เขาเวฟอาหารให้เนี่ยบางทีก็อาจจะมีผิดพลาดกันบ้างนะครับผมซึ่งคนรับกรรมคือตัวเราเองนะครับ นอกจากนี้นะครับก็มีงานวิจัยที่พบว่าภาชนะพลาสติกประเภท PP เนี่ยเมื่อถูกความร้อนที่สูงมากๆเนี่ยก็สามารถปล่อยอนุภาคมานาโนพลาสติกจำนวนมากเข้าสู่อาหารได้ อันนี้ก็เป็นอีกความเสี่ยงหนึ่งนะครับที่มีผลกระทบต่อสุขภาพเราแน่นอนนะครับ เพราะฉะนั้นใครที่กินอาหารเวฟในร้านสะดวกซื้อเนี่ยคุณต้องระวังเรื่องนี้ดีๆเลยนะ วิธีการ 1 ถ้าเป็นไม่ได้กินอาหารที่ทำสดๆนะครับผมทำจากครัวแล้วกินเลยนะครับผมไม่ควรข้ามคืนเพราะอาหารข้ามคืนจะมีสารกันเสียที่ใส่มาเนาะแล้วก็จะทำให้แร่ธาตุสารอาหารมันลดลงไปด้วยนะครับโดยเฉพาะพวกอาหารที่เขาลดราคาเพราะว่าใกล้หมดอายุเนี่ยไม่ควรทานเลยนะวิธีการที่2คือถ้าจำเป็นต้องกินจริงแนะนำเอากลับมาเวฟเองที่บ้านนะครับแกะพลาสติกออกเทใส่จานแก้วจานเซรามิกแล้วอุ่นในไมโครเวฟด้วยไฟระดับปานกลางระยะเวลาในการเวฟให้นานขึ้นนะครับจะทำให้อาหารของเราปลอดภัยขึ้นนะครับผมแต่ถ้าเป็นไม่ได้นะครับถ้ามีหม้อต้มหรือมีที่นึ่งนะครับเข้าที่นึ่งแบบนั้นดีกว่าจะดีกว่าการเข้าไมโครเวฟแน่นอนอย่าลืมดูแลสุขภาพนะครับเราต้องรู้ให้ทันแล้วก็หลีกเลี่ยงและปรับพฤติกรรมของเราแล้วเราจะสุขภาพที่ดีและมีชีวิตที่ยืนยาวขึ้นนะครับถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดติดตามและกดหัวใจกับเพจหมอโอ๋ ดร.โอด้วยนะครับผมใครมีคำถามหรือสงสัยอะไรฝากพิมพ์คอมเมนต์ไว้ได้เลยนะครับผมแล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ